หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอกค่ะ 10 ดอก แต่ว่าอันหนึ่งหัวมันหาย จ้ะ มา ไหนวะ งามบ่ดอกนะ ให้เบิ่งงามๆ ชื่นชมอย่างงามๆ โอ๊ย ติด ออกละ ดอกแรกมึงนะ งามบ่ นี่ได้บ่ แข็งบ่ แข็งดูดิ มีเห็ดบ่จ้า โอ้ย มีเห็ดบ่จ้าว่าซั่น โยฮันเนส มีเห็ดบ่จ้าว่าซั่น เราใส่อีกหนึ่งดอก หมดแล้ว งามๆ เลยจ้ะ นะ งามขนาด เห็นอีกดอก หนึ่งดอกจ้ะ หนึ่งดอกนี่ เห็ดแฝดบ่ ขาวๆ ขาวๆ อยู่นี่ก็เห็ดละจ้ะ เบิ่งเด้อ ลูกชายบอกว่า อีหยังวะซั่น เห็ดตัว เออ เก็บออกจ้ะ ในป่าเริ่มมืดเลยจ้ะ เห็ดอีกหนึ่งดอกแล้ว นี่พี่น้อง ได้เศษซอบด้วยจ้ะ ได้อีกหนึ่งดอกแล้วจ้ะ
Er det steinsopp?
Ja. เด้อ เห็นไหม อีกหนึ่งดอกแล้วจ้ะ สองดอกมั้งนะ นี่สตู เห็ดจ้ะ เฮาก็เริ่มกะต่าที่สองเลยจ้ะ ได้บ่ดอกนะ โอ้ ดอกนี้มันใหญ่โพด มื้อนี้งอนได้จ้ะ มื้อนี้
Største soppen i dag.
มื้อนี้เมินได้จ้ะ บ่เอาดอกนี้ ปล่อยซะจ้ะ มื้อนี้ฝนตกแต่ป่าแห้งแล้วจ้ะ เพราะว่ามันแดดสองมื้อ ฮะ ฮะ บ่หันตะ อันย่างแล้วจ้ะนะ บรรยากาศเฮาลงไป ลงไปหม่องเก่าเฮานี่ล่ะ มีบ่ มาเก็บเฮาก็มาเก็บหม่องเก่านะจ๊ะเนาะ หม่องมีเห็ดมันก็มีเห็ด มันก็มีเห็ดให้เฮาเก็บตลอด นั่นเองก็เห็นบ่ เดี๋ยว นี่จ้ะ ออกอีกแล้ว เจอนางงามเฮาอีกแล้ว ตัดขาให้เบิ่งจ้ะ เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ได้สามดอก ว่าท่านตัดขา เอาตากระต่ามาใส่อยู่เนี่ยลูก โอ้ย ย่างไปย่างมาเริ่มฮ้อนอีกแล้วจ้ะ เริ่มใส่กะต่าใหม่แล้วจ้ะ เพราะว่าตานั้นเต็มแล้วจ้ะ แป๊บเดียวเต็มตา ดอกงามปะ เห็ดอีหยังนะจ๊ะ โอ้ย เห็ดดอกงามงาม แต่ว่าคิดว่าอาจจะเป็นเห็ดพิษ เพราะเฮาบ่ฮู้ เฮาว่าเห็ดพิษเด้อจ้ะเด้อ ผ่าน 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 มาจ้ะ ได้บ่ดอก ดอกนี่งามงาม ฮะ ซบ ไหนซบ โอ้ อยู่นี่ก็มี โอ้ย เห็ด อันนี้มันเน่าแล้วจ้ะ นี่เห็ดมะนาวบ่เอาแล้วจ้ะ มื้อนี้เอาเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ดู พวกเขาดู เห็นอีกดอก ดอกจ้ะ เบิ่งดอกนี่ เห็ดแฝดบ่ Ja, det er เห็ดมะนาวลูก ไม่เอาวันนี้ วันนี้ไม่เอา มื้อนี้บ่เอาเห็ดมะนาวแล้วจ้ะ เห็นดอกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็นบ่ เฒ่าไป อุ้ย เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว ตัดขาจ้ะ
Se, mamma, det er nylig skjært opp der nede.
Ja, det er meg. Her på.
Og her oppe. Det er helt nytt.
Ja, helt nytt. Det var meg nå. Akkurat. บอกว่า ถ้าเห็นคนตัดขา เห็นฮอยคน
Det er mer.
ถ้าเห็นฮอยคนตัดขา เฮาเมือบ้านเลย เฮาบ่ไปเก็บจ้ะ
Det er mer, mamma.
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีคนตัดขาเลยจ้ะ เฮาก็เลยเข้าต่อจ้ะ มีเห็ดบ่จ้า ว่าซั่น เบิ่งดอกนี้ ดอกนี้มันขามันหนุ่มแล้วแหม ลงสิแก่แล้วจ้ะ แต่ว่าเกือบได้ แต่ว่าบ่ได้ ปล่อยซะเด้อจ้ะเนาะ ปล่อยซะ ได้ใส่หนึ่งดอก ได้อีกหนึ่งดอกจ้ะ วางไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปอีกดอกหนึ่ง เห็นปะ หมดแล้ว งามๆ เลยจ้ะ นะ งามขนาด มี มันขึ้นตะปุตะปิเลยนะ เอา เอาดอกนี้จ้ะ โอ้ย สองสามมื้อมันก็แก่มาดอกนี้ เอาดอกนี้ไว้ จ่งไว้จ้ะ เอามาส่องเบิ่งนี่ก่อนจ้ะ Ja, du går rundt, du kan gå rundt. บ่ เขามาส่องเบิ่งนี่จ้ะ โอ้ย เห็ดออกแล้ว หม่องนี้บ่ทันได้จักเทื่อ มื้อนี้มาเห็นแล้วจ้ะ ออกแล้ว ออกช้าตัวหม่องนี้ หม่องนี้พุ่นจ้ะ หม่องนี้เฮาบ่ทันได้จักเทื่อจังปีนี้ ปีนี้ออกช้าจ้ะ ออกแล้ว ดอกแรกหม่องนี้ งามบ่ หมุนป้าเข้าไป ได้บ่ดอกนี่ นี่ดอกได้อยู่จ้ะดอกหนึ่ง ติดกันสองดอกได้ป่ะ ขึ้นมาแล้ว ติดกันสองดอกได้จ้ะ ย่างหาเห็ด หม่องใดก็มีเห็ดเบิดล่ะจ้ะ เขาให้มีป่าสนช่วงนี้ ช่วงนี้เห็ดออกหลายอีหลี แล้วแต่ผู้ใดสิอยากไปหา ลูกชายมาดักฝั่งนี้ Se, Johannes? Ser du sopp? Se store. Se. มาตั้งไว้เพื่อจ้ะ นี่ มึงดู นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก สี่ดอกอะ แล้วอันนั้นบ่ทันได้ขึ้นจ้ะ อันนี้ได้บ่ แข็งบ่ แข็งดูดิ ไอ้ยะ เบิ่งกลุ่มนี้เฮาได้หลายดอกบ่จ้ะ กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอกค่ะ 10 ดอก แต่ว่าอันหนึ่งหัวมันหาย หัวหายไป 10 ดอกค่ะมึงนี่ ตัดใส่กะต่าหลังเลยเนาะ กะต่าหลังเดะ bak deg. ของ bak deg. ว้า เหี่ยแตกซ่าๆ พี่น้อง ฮ้อนคัก ใส่เสื้อกันหนาว ย้านเห็บแหม เออ Hæ? Jeg svetter.
Hvorfor?
Ja, varmt. ร้อน ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก เหงื่อแตกจ้ะ Ta kong litt med meg. Ta kong litt med meg.
Hvorfor?
Sånn. Slipper du sno deg. ตัดซอยกันจ้ะ เดี๋ยวแม่กับลูกก็สิตัดซอยกันล่ะ Ja. Ja. ตัดซอยกันมันสิค่ำก่อนจ้ะ ป๊าด เหลียวไปพุ้นเห็นเห็ดตั้งเจินเทินอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัดขาจ้ะ ตัดขาซอยกันมื้อนี้ เพราะว่ามันค่ำแล้วจ้ะ เฮาสิฟ้าวกลับบ้านละ เพราะว่า โอ้ย ขานี่บ่ได้ เฒ่าแล้ว ดอกนี้ ตัดออกเลยจ้ะ ได้แต่ดอกมัน ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ กลับบ้านก็ต้องไปเลือกอีกเด้ เลือกเบิ่งว่ามันอันใดได้บ่ได้อีกเด้ เพราะว่ามัน อ้าว ฟ้าวเนาะ จ้ะ นี่ได้ 10 ดอก Er det tom?
Ja.
เพราะว่าพี่น้อง มาเก็บเห็ดแบบฟ้าวๆ นะจ๊ะ มาเก็บเห็ดแบบฟ้าวๆ รีบเข้า เบิ่งเด้อ ฮ้อน ย้านเห็บก็ย้าน ใส่เสื้อก็ใส่กันหนาว แต่ว่ามันฮ้อนคักจ้ะ เหงื่อแตกสะๆ อยู่ วันนี้เฮาก็ได้เต็มกะต่าอีกแล้วจ้ะ เบิ่ง เห็ดเฮา นี่เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็ดผึ้งหวานเต็มกะต่าอีกแล้วจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ตัวเอกวามสุดเลย เรือพอชิ้นเมนอยู่ <laughs> แซ่บ แซ่บ เออ อันเข้าป่าหน้าดำหน้าแดงบ่จ้ะ ได้เห็ด เบิ่งดู เข้าป่าหน้าดำหน้าแดงได้เห็ด มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง เฮามารอบนั้นก็ได้บักหลายหนึ่ง มารอบนี้ก็ได้อีกเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนแรกว่า ถ้ามาเห็นฮอยคนตัดเฮาสิบ่เข้า แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่เห็นฮอยคนตัด เห็นแต่ฮอยเก่ากับของก็เลยเข้า เบิ่งเด้อค่ะ ได้เต็มกะต่าหนึ่ง เดี๋ยวสิเข้าไปกลับบ้านแล้วจ้ะ แวะไปซื้อของ เดี๋ยวเนี่ยสิใกล้เปิดโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวไปซื้อนมซื้อหยังไว้ให้ไปห่อไปเข้าไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ซ้ำโยนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย โอ๊ย
เดี๋ยวถ้ามีเห็ดอีกจะพาเข้าป่าอีกจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออกหลายหลาย บ่ฮู้สิเก็บป่าเก็บไป เอาเก็บไป ไปตาก ไปอบ ไปต้ม ไปกิน ไปหยังกะบ่อึดบ่อยากเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ ป่าอุดมสมบูรณ์ ป่าสนเนาะค่ะ เห็ดมันออกหลายหลายเนาะ ไป เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย หิ้วไปสิครับ หิ้วไปสิครับ ย่างหนีก็ตาเห็ดแล้วก่อน ได้ถุง เห็ดหลายโพดว่าซั่นเพิ่นว่า